สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ จะพาไปดู กุ้ง ชุบแป้งทอด เครื่องปรุงเราก็จะไปดูกันเลยนะคะ วันนี้มีไม่มากก็มี กุ้งสดเนี่ย ต้องตัดหัวออกก่อนนะคะ แต่เปลือกไม่ต้องเอาออก เพราะว่าเวลาชุบแป้งทอดคือเขาจะกรอบอร่อยทานได้ทั้งหมด ตัดหัวออกแบบนี้นะคะ แป้งอเนกประสงค์ อันนี้คือปริมาณของแป้งแล้วแต่ว่ากุ้งมากกุ้งน้อยนะคะ ของเรากุ้งนิดเดียวเราก็ทำอยู่แค่ประมาณครึ่งถ้วยตวงเนี่ยนะ ถ้วยเล็กๆนะคะ ซีอิ๊วขาวสำหรับปรุงรสนะคะ ของเราใช้ประมาณช้อนเดียวหรืออาจไม่ถึง เพราะว่าของเราของน้อยนะคะ ตอนผสมแป้งก็ต้องมีนี่น้ำเปล่าด้วย เรามาดูขั้นตอนการผสมกันเลยนะคะ แต่ไม่มีคนถือกล้องให้ต้องขอไปคนก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูต่อ นี่เลยค่ะ แป้งที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งที่เราเตรียมไว้เทลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากับแป้งนะคะ แค่นี้เอง อาหารจานนี้เด็กๆชอบทานด้วยนะคะ ถ้าใครมีลูกๆน้อยๆอยู่บ้าน โอ้ เด็กๆชอบทาน ตั้งกระทะได้เลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมัน แต่อาหารจานนี้ก็เวลาทอดเนี่ยคือพิเศษนิดนึง คือต้องใส่น้ำมันประมาณเกือบครึ่งขวดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้น จะออกมาไม่สวย พอน้ำมันร้อนก็ นี่ค่ะ ระหว่างการทอดก็ประมาณนี้เลย พอทอดสุก เราก็เอามาพักไว้ กับภาชนะที่แบบสะเด็ดน้ำมันได้เนาะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมา และเราก็มาจัดจานกันเลย ที่สุด อาหารจานเด็ดก็ออกมาแล้วนะคะ ก็ เคล็ดลับของการปรุงอาหารของเราง่ายๆนะคะ ใส่ใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้ม นี่ น่ารับประทานแล้วนะ หอมกรุ่นนะคะ